ครับเคนน็อกดาวน์ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับบ้านน็อกดาวน์ของครูบานะครับประเทศพม่านะครับหลังนี้ ทรงปั้นหยา6 คูณ 8 เมตรนะครับร้านเคบ้านน็อกดาวน์กำแพงเพชรนะครับ เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม นี่มาได้ทางขึ้นนะครับทีมงานของเราก็เก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บันไดก็ขึ้นไป3ขั้นก็จะเป็นชานพักแล้วขึ้นอีก7ขั้นนะครับ มานั่งก็จะเป็นตัว L นะครับ1ระเบียง1ซุ้มบันได1โถง1ห้องน้ำแล้วก็2ห้องนอนนะครับหลังนี้พร้อมระบบไฟนะครับ หลังคากระเบื้องรอนคู่ พร้อมลายฉลุหยดน้ำนะครับแล้วก็หลังพิงเราบันไดล้อ5ทั้งหมดนะครับเสา12ต้นนะครับเสาหน้า8เต็งไม้ประดู่ไม้แดงนะครับ เสคู่นะครับเสคู่ลอดถี่ยิบเหมือนเดิม ยึดเหล็กยึดฐานให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเทพื้นปูนสี่เหลี่ยมไว้รออย่างเดียวนะครับ นี่ เป็นไม้เก่าเนื้อแข็งเต็งประดู่แดงนะครับสนใจก็โทรสอบถามได้ 0961233535 นะครับเป็นไม้เก่านะครับไม่หดไม่ห่าง พื้นก็เข้าบางใบนะครับ ฝาเฟียมก็เข้าริมเข้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับอัดกาว สวยๆเลยหลังนี้ ประเทศพม่านะหลังนี้ ของครูบานะครับนี่ เรามาส่งแล้วหลังหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับนู่น นี่หลังที่2นะครับ ติดตั้งสวยๆเลย ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 0961233535 นะครับ เคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรนะครับยินดีให้บริการนะครับ อันนี้หน้าต่างเป็นทรงสเปนนะ เข้ากับประตูหน้านะครับเสาก็เล่นโรเตอร์เล่นลายให้เรียบร้อยนะครับ ทีมช่างของเราก็เก็บงานเก็บรายละเอียดแล้วก็กำลัง จะกลับกันแล้วนี่ ไงฝากติดตามด้วยนะครับเคนน็อกดาวน์ หลายแบบหลายทรงหลายราคานะครับมีให้ลูกค้าเลือกเลย นี่ฝ้าหลุม2ชั้น สวยๆเป็นดาว เสาโชว์ใหญ่ๆยักษ์ๆเลย บนดอยนะครับหลังนี้อยู่บนดอยบนเขาเลยสูงมาก โอเคครับยังไงฝากได้ติดตามด้วยครับเคนน็อกดาวน์ครับ